สวัสดีครับ ผมอาทีซาวนะครับ เดี๋ยววันนี้มา test power แล้วก็มาส่งงาน power นะครับ เป็น power ที่ลูกค้าสั่งนะครับ สั่งทำมานะครับ เป็น ในขับ 18 นิ้วนะครับ โครงปั๊มข้างละ 2 นะครับ ก็ตัวนี้ได้ยันโครงหล่อเลยนะฮะ สเปคนะครับ สามารถขับ 18 นิ้วเนี่ยได้ข้างละ 3-4 ดอกเลยนะครับ แต่เราแนะนำนะครับ ให้ไปใช้แค่ข้างละ 3 พอนะครับ เผื่อสเปคมันไว้หน่อย แต่ถ้าขับกลางแหลมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 12 นิ้วหรือ 15 นิ้วให้เล่นข้างละ 4 ได้เลย ไม่มีปัญหา นะครับ วงจรคลาส D เนี่ยเป็นรุ่น D 3006 ครับ switching ของเราเป็น switching วงจรตู้เชื่อมนะครับ ในเรื่องการจ่ายกระแส ในเรื่องการจ่ายแรงดันไฟนะครับ จะตกน้อยมาก แล้วก็ ไฟตกก็เล่นได้ แล้วก็จะแรงด้วยไงนะครับ ปัญหาก็คือ ลูกค้าตอบโจทย์ในเรื่องของราคาหรือเปล่า สู้ราคาไหวหรือเปล่าแค่นั้นนะครับ ที่เหลือเราจัดการให้ นะครับ ตัวนี้ power ของเราเนี่ยกำลังวัตต์จะอยู่ราวๆ 1,100 วัตต์ที่ 8 โอห์มนะครับ ถ้าโหลดถึง 2 โอห์มเนี่ยกำลังวัตต์ต่างๆเนี่ย เยอะแน่นอนนะครับ ไม่ต้องไปพูดถึงขนาดนั้นหรอก แค่ 8 โอห์มก็ปาไปแล้ว 1,100 วัตต์นะครับ ตัวนี้คือกำลังวัตต์จริงๆของตัวเครื่อง นะครับ ไม่มีกำลังวัตต์โม้นะ ว่าจะ 8 โอห์มเนี่ยอยู่ที่ 2,000 3,000 อะไรไม่มีนะครับ ก็คือเราชี้แจงตามตรงนะครับ ไม่ปกปิดอะไรหรอกนะครับ 8 โอห์มได้กำลังวัตต์เท่านี้เนี่ยไม่ธรรมดานะครับ เพราะว่า ตัวนี้เราใช้ไฟสูงนะครับ เราใช้ไฟที่ 140 โวลต์นะครับ VDC นะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่า 140 0 140 นั่นเองนะครับ แบรนด์อื่นๆ หรือ พี่ๆน้าๆอื่นๆ ที่ประกอบก็จะประกอบแค่ไฟประมาณ 110 120 125 เต็มที่อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ทางผมเนี่ยประกอบ คือไฟ 140 โวลต์นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องกันนะครับ ว่าการใช้งานนะครับ ระบบ protection ระบบอะไรต่างๆ จะดีขนาดไหนเนาะ เดี๋ยวผมขอถอยกล้องมาอีกนิดนึงนะฮะ ย้อนแสงไหมครับตอนนี้ อ่ะเปิดเครื่องกันเลยครับ เม็ดสีแดงก็คือเป็นระบบ protection นะครับ รอเม็ดสีแดงดับไปนะครับ ดับไปปุ๊บก็คือเครื่องพร้อมทำงานแล้วนะครับ เดี๋ยวลองเล่นchannel ซ้ายดูนะครับ ตอนนี้ผมต่อนะครับ เป็นตู้มอนิเตอร์เนาะ พี่ๆนะขออนุญาตใช้มอนิเตอร์นะครับ channel ละ 2 ดอกเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ 12 นิ้ว 2 ดอกแหลมตอง 8 2 ดอกนะครับ ส่วนฝั่งขวาก็ 12 นิ้ว 2 ดอกแหลมตอง 8 2 ดอกเหมือนกันนะครับ เรา test ผ่าน iPad โดยตรงนะครับ ไม่ได้ผ่านเครื่องปรุง แต่ถ้าผ่านเครื่องปรุงเมื่อไหร่แล้วก็ แรงเสียงดีแน่นอน เพราะว่าตัวนี้คือรุ่น top ๆเลยของทางร้านเราก็ว่าได้อ่ะลองฟังเสียงดูครับ แรงไหมล่ะ <laughs> แรงจริงนะฮะ ขอแค่ลูกค้ารับในเรื่องของราคาได้นะครับ นะครับแรงแน่นอนนะฮะ ถามว่าอัดได้ไหมอัดได้นะครับแต่กลัวนะครับเนื้อเสียงของกล้องโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันจะรับน้ำเสียงไม่ได้นั่นเองนะฮะก็เลยขออนุญาต test เบาๆให้ฟังกันแล้วกันนะครับในเรื่องน้ำเสียงของ Class D รุ่นท็อปของทางร้านเรานะครับว่าใสสะอาดขนาดไหนนะขับเบสก็ได้ขับกลางแหลมก็ดีนะฮะอ่ะฟังดู เร่งประมาณ6 นาฬิกาถึง7 นาฬิกานะประมาณเลข1นะครับ ตัวนี้ก็คือ channel ที่1นะส่วน channel ที่2ก็คือเร่งเหมือนกันนิดเดียวนะครับ ตัวนี้ตู้ลำโพงจะอยู่ด้านล่างนะครับอยู่ตรงหน้าเลยนะครับส่วน channel แรกเนี่ยตู้ลำโพงจะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับก็เลยเสียงอาจจะมาเข้ามาในกล้องเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันนะครับแต่โดยรวมแล้วเสียงของ power กำลังวัตต์ของ power ก็คือเท่ากันทั้ง2 channel นะครับ จบพอดีนะครับสำหรับ พี่ๆนะๆนะครับที่ยังไม่เชื่อใจใน Class D นะครับว่า Class D เนี่ยมันขับกลางแหลมไม่ได้นะมันเหมาะกับเบสอย่างเดียวอะไรประมาณนี้นะครับจริงๆลองเปิดใจกว้างๆดูนะครับว่า Class D ของผมเนี่ยมันสามารถขับ กลางแหลมได้ขับเบสได้นะครับ ถ้าเป็นรุ่นบิดเนี่ย บางคนเนี่ยบอกให้แนะนำให้ขับเฉพาะเสียงเบสนะครับแต่บิดนะครับที่ผมใช้เนี่ยสามารถขับกลางแหลมได้ด้วยนะครับเสียงดีด้วยกำลังวัตต์ทวีคูณสูงมากๆเลยนะครับส่วนตัวนี้ไม่บิดนะครับไม่บิดเนาะเป็นรุ่น D 3600 ปกตินะครับ เพลงไหนมาอยู่ตอนนี้ นะครับแรงนะครับแรง ตอนปิดเปิดเครื่องถามว่ามีตุ๊บตับไหมนะครับ ก็คือเราเบาเสียงก่อนก็ได้นะครับ ก็คือปิดสวิตช์ ก็คือตัดการทำงานโดย 100% เลยนะครับไม่มีตุ๊บไม่มีตับอะไรทั้งนั้นนะครับก็คือ รุ่นขนาดนี้แล้วระบบ protection เนี่ยสำคัญนะครับมันก็ต้อง safe หนาแน่นหน่อย เนาะตัวนี้มีทั้งฟิวส์นะครับมีทั้งป้องกันลำโพงนะครับมีทั้งวงจรป้องกันสายช็อตในตัว Class D อีกนะครับ มันจะหนาแน่น แล้วก็มีฟิวหลังแท่นอีกนะครับ มีฟิวของ switching อีก ก็คือหนาแน่นมากๆเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ถามว่าทำไม gain มันถึงแรง เพราะว่าเรามี balance นะครับ หลังแท่นในการ buff เสียงนะครับ balance หลังแท่นสามารถกดลิงก์ได้นะครับ ถ้าเรากดสวิตช์หลังแท่นเข้าปุ๊บนะครับ มันจะลิงก์สัญญาณเสียงก็คือเราเสียบแจ็คแค่1ช่อง เรากดสวิตช์1ครั้ง ทั้ง2ช่องเนี่ยสามารถเร่งได้เลยนะครับ แต่ถ้าเราอยากแยกเป็น channel ที่1ขับกลางแหลม channel 2ขับเบสเราก็ไม่ต้องไปกดสวิตช์นะครับ เราก็ปลดออกนะครับ ตัวนี้ไม่สับสนหรอกครับ ลูกค้าใช้งานสามารถกดโยกหลังแท่นเล่นได้นะครับ ไม่ต้องกลัวพัง นะครับ เรามีดูแลหลังการขายอยู่แล้วนะครับสำหรับรุ่น top ๆอะไรประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือใหม่หมดเลยนะครับ กล่องเป็นกล่อง 2U นะครับ ลึก 10 เอ้ยลึกตัวนี้น่าจะ 20 นะครับ ลึก 20 ลึกนะครับ ไม่ใช่สั้นๆนะลึกนะครับ ก็โดยรวมแล้วในเรื่องของราคา ในเรื่องของคุณภาพนะครับ รุ่นนี้ก็แรงมากๆแล้วนะครับ หลายๆท่านที่ได้ลิ้มลองนะครับได้สัมผัสนะครับ ก็จะติดใจนะฮะตัวนี้ก็เตรียมจัดส่งให้ลูกค้าเนาะนะครับ ก็สเปคได้แจ้งไปแล้วเนาะนะครับ 12 เนี่ย 15 เนี่ย ข้างละ 4 นะครับ แต่ 18 นิ้วเนี่ยข้างละ 3 แต่ถ้าเป็นโครงหล่อก็วัตต์ไม่เยอะก็ข้างละ 2 ข้างละ 3 ได้อยู่นะครับแต่ถ้าเป็นโครงปั๊มวัตต์ไม่เยอะในข้างละ 3 ได้เลย หรือถ้าเอาไปใช้ในงานคับขันนะครับ ยามจำเป็นถามว่าข้างละ 4 ได้ไหมข้างละ 4 ก็ได้ นะครับ ไม่พังหรอกนะครับ ก็อัดให้รู้ limit นะครับ ผมตั้งไฟวิ่งไว้ให้หมดแล้วนะครับ ถ้าถึงเม็ดสีแดงเม็ดแรกก็คือ กำลังวัตต์เริ่มจะขลิบแล้ว นะ ถ้าเร่งไปเกินปุ๊บนะครับ มันก็จะเริ่มขลิบแล้วนะฮะเริ่มขลิบแล้ว ถ้าเป็นไปได้ก็ให้เบาลงนะครับ ให้เล่นที่ ขลิบพอดีนะครับ ไม่ต้องไปเร่งแดงค้างอะไรขนาดนั้นนะฮะ ก็กำลังวัตต์มันไม่ใช่บิดเนาะถ้าบิดเนี่ยมันจะรุนแรงมากกว่านี้นะครับ กำลังวัตต์ก็ 2,000 กว่าที่ 8 โอห์มเลยนะครับ ตัวนี้แค่ 1,000 นิดๆนะฮะ ก็ ถือว่าแรงนะครับ แรงเลยนะครับ ส่วน test กำลังวัตต์ต่างๆเป็นยังไง เดี๋ยวจะเอาแวะมาให้ชมคร่าวๆนะครับ เพราะว่ามัน test มือเดียวนะครับ อัดคลิปมือเดียวอีก <laughs> อาจจะไม่ค่อยถนัดเนาะ นี่นะครับ ถ้าเป็นรุ่นของทางร้านเราก็จะ test กำลังวัตต์ก่อนจะส่งทุกครั้งนะครับ test ที่ 8 โอห์มแล้วก็ 4 โอห์มนะครับ เดี๋ยวจะเอา 8 โอห์มให้ชมกำลังวัตต์คร่าวๆกันนะครับ นี่เลยประมาณนี้เลยนะครับ เหลือ ตั้งไฟวิ่งไว้นะครับผม อุณหภูมิความร้อนยังไม่มีนะครับที่ 8 โอห์มนะครับ ตัวนี้สามารถโหลดได้ถึง 2 โอห์มเลยนะครับ ข้างละ 4 นะครับ มีระบบป้องกันสายลำโพงช็อตครบหมดเลยนะครับ switching ก็จะมี ระบบป้องกันก็คือเวลาโหลดเกินก็จะมีระบบตัดการทำงานนะครับ อ่ะคลิปนี้เดี๋ยวผมจะ เตรียม ปิดฝาแล้วก็จัดส่งให้ลูกค้านะครับ พร้อมกัน วันนี้จะแพ็ค2รายการนะครับ แล้วก็อาจจะให้ขนส่งนะครับมารับที่ร้านพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็จะเอา แท่นที่เหลือเนี่ยมาทำคลิปให้หมด แล้วก็จะเตรียมทยอยปล่อยคลิปลงนะครับ ใครสนใจรุ่นไหน ใครมี power รุ่นไหนที่เสียที่พัง อยากมาโม อยากมาอัปเกรด อยากมาทำให้แรงคุณภาพดีๆนะครับ เป็นยังไงในราคาถูกๆก็ต้อง RT Sound เนาะนะครับ ยังไงก็ขอฝากพี่ๆนานาไว้ด้วยนะครับสำหรับ RT Sound เนาะอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละนะครับ test เสียงก็ test ให้พอสมควรนะครับ ใช้งานยังไงก็ อยู่ที่ลูกค้าเอาไปใช้งานแล้วแหละนะครับ ช่างก็อธิบายแนะนำ ได้เท่านี้นะครับ ส่วน จะมีรุ่นไหน ราคาไหน ก็เป็นไปได้ก็ขอให้ ลูกค้าระบุงบมานะครับ ผมจะได้อธิบายถูกว่า งบประมาณเท่านี้ได้รุ่นประมาณนี้นะ งบประมาณเท่านี้ได้รุ่นท็อปนะ อะไรประมาณนี้นะครับ ขอให้ลูกค้าแจ้งงบมานะครับ แต่ถ้าให้ช่าง ระบุสเปคสเปคสเปคเลยเนี่ย ราคามัน ของผมยังไงผมก็แนะนำให้เป็นรุ่นท็อปอยู่แล้วแหละนะครับท็อปมันก็ดีอยู่แล้วเนาะอย่างที่ว่าเนาะนะครับ แต่ลูกค้าจะสู้ราคาไหวไหมแค่นั้นเองนะครับ ผมกลัวแค่นั้นนะฮะก็เลยให้ลูกค้าตั้งงบให้ แล้วผมจะระบุรุ่นให้ เนาะอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเดี๋ยวลูกค้าจะเบื่ออ๋อนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามี power แท่นไหนราคาถูกๆ เดี๋ยวจะมาจำหน่ายให้คนที่ติดตามรับชมนะครับ ใครชมก่อนได้สิทธิ์นั้นก่อนนะครับ ผมไม่มีล็อกคิว ผมไม่มีล็อกอะไรให้ลูกค้านะครับ ผมจะให้สิทธิ์คนที่ หนึ่งคนที่เห็นคลิปก่อน คนที่สนใจจริง ๆ นะครับ คนที่พร้อมโอนจริง ๆ นะครับ ทางร้านเราไม่มีระบบปลายทางแต่อย่างใดนะครับ มีแบบโอนแล้วจัดส่งนะครับ ส่วนใครที่รอระบบปลายทางนะครับ <laughs> คงจะพลาดของดีๆ ไปเยอะแล้วแหละนะครับ อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับพี่พิธนะ สวัสดีครับ